ค่ะก็สวัสดีนะคะ ค่ะวันนี้เราก็จะมาดูกัน มาดูว่าที่เราใส่ฟูรดานไว้กับ ต้นมะพร้าวตอนที่ด้วงเจาะ เรามาดูกันว่าเป็นยังไง มาเย็นแล้วมืดๆหน่อย ไม่ค่อยสว่าง ค่ะเรามาดูกันต้นนี้แหละค่ะ ที่โดนตัวด้วงเจาะไปเมื่อครั้งที่แล้ว นี่นะคะ ที่ลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกัน วันนี้เรามาดูกัน นี่ที่เจาะ ไปนี่เขาโตขึ้นมา เพิ่งจะมีเวลาได้มาดูเรามาดูยอดกันว่าเป็นยังไง อันนี้ มาตรงยอด นะคะ กิน ยอดไปแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ยอดจนหัก ยอดหักไปเลยค่ะ อันนี้ตัวน่าจะตายแล้ว เอามาแย่ดูก่อนเอาแหวกดูสิ อันนี้ยอด โดนกินจน นี่เสียหายไปเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดู ยอดหักไปแล้ว เรามาดูกัน มีตัวในนี้ เจอตัวด้วยค่ะ นี่จะเป็นตัวด้วง เขาตายอยู่ในรูเขาไม่ได้ออกมา นี่นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ตัวเลยค่ะไม่รู้ตายหรือยัง จะเคลียร์ดูก่อน มาดูกันพร้อมๆกันเลยค่ะ ด้วงที่ชอบเจาะ ยอดมะพร้าว ไม่กล้าจับ <laughs> ไอ้ไม่กล้าจับเรามาดูกันสิตายแล้วหรือยัง ตายแล้วนะคะมองเห็นไหมคะนี่ ตัวตายแล้วค่ะนี่จะจับให้ดูนี่หัว จะดึงเอาไว้ดูนี่ นี่นะคะนี่ ตายอยู่ในโพรงที่ว่าใส่ฟูรดานไปเมื่อคลิปที่แล้ว ที่ว่า ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกัน อันนี้นะคะตัวด้วงเจาะ ยอดจนหักไปเลยค่ะนี่ กินยอดจนหักอันนี้หักไปแล้วนะคะ อันนี้ นี่หักไปแล้วนี่ตัวอันนี้ตัวของเขาเลยค่ะนี่ ตัวที่ตายนี่นี่ นะคะ เป็นตัวด้วงปีกแข็ง อันนี้นี่ ตายอยู่ในนี้เลย อันนี้นะคะ โอ้ยเราจะมีวิธีแก้ยังไงเนาะ ที่จะไม่ให้เขามาเจาะ นี่คือตัว อันนี้ เป็นโพรงเข้าไปเลยค่ะนี่ เป็นโพรงเข้าไป ก็ต้องรอให้เขาแตกใหม่เลยนี่นะ เขาน่าจะแตกใหม่แล้วนี่ อันนี้ที่เขากินไป กินเจาะ มีอยู่ตัวเดียวน่าจะตัวเดียว นี่ค่ะ เจาะเป็นรูลงไปเลย ที่ใส่ฟูรดานไว้แล้วเขาก็ตายอยู่ในรูเนี่ยค่ะ ก็รอคงต้องรอให้เขาฟื้น ต้นเขาก็จะคงจะฟื้นใหม่เหมือนต้นอื่นๆก็เจาะงี้แหละค่ะ ถ้าเราเห็นเร็วเราก็ใส่ฟูรดานเร็ว ต้นก็ไม่ค่อยเสียหายมากแต่ถ้าเราเห็นช้าก็เป็นสภาพอย่างเงี้ยค่ะ คือยอดเนี่ยค่ะ ยอดอันนี้ก็หักไปเลย เนี่ย หักหลุด นี่ตัว ปีกแข็ง เน่าเพราะว่าฝนด้วยโดนฝนว่าฝนตกอยู่ค่ะ เน่าเหม็นเนี่ย อันนี้คือยอดที่หัก นี่ยอด หักไปทั้งยอดเลยค่ะ อันนี้หักไปแล้ว ยอดนี้ค่ะ นี่นะคะ จริงๆมันน่าจะมีวิธีป้องกัน ก่อนที่ตัวด้วงจะมา เจาะกินเนี่ย เป็นอย่างนี้ค่ะ เสียดายที่เขาก็ต้อง สร้างยอดมาใหม่นี่ยอดเขาหักไปเลย ยอดนี้น่าจะใช้ไม่ได้แต่ก็ปล่อยไว้เนี่ยอันนี้หักไปเลยค่ะ ยอดอันนี้ต้นที่สวนเลย นี่ก็หัก เป็นแบบนี้เลยค่ะ เราเจอเร็วเรา ใส่ฟูรดานเร็ว มันก็อาจจะ ไม่เสียหายขนาดนี้อันนี้ ไปหมดเลย นะคะตัวมัน เป็นอย่างนี้เลยค่ะโอ้ย ไปทั้งต้นเลย ค่ะอันนี้ก็เอามาให้ดูต่อจากคลิปที่แล้วไอ้ที่ว่าตอนเราเจอ ตัวด้วงเจาะแล้วเราก็เอาฟูรดานมายัดใส่เนี่ยตัวเขาก็จะตาย แต่บางครั้งเขาก็จะออกมาตายอยู่ข้างนอกนะที่เคยเห็นนะแต่อันนี้ ก็ตายอยู่ในรูเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็มาแชร์ประสบการณ์สำหรับในสวนให้กับ เพื่อนๆชาวสวนที่ปลูกมะพร้าวน้ำหอมที่ปลูกมะพร้าวน้ำหอมได้ดูกันค่ะ บางคนที่เคยปลูก ก็อาจจะมีวิธีแก้ แบบอื่น แต่นี่ ก็ได้แต่แก้แบบนี้ค่ะ ใช้ฟูราดาน เมื่อเราเจอตัวเขาเจาะอยู่ตามหัวมะพร้าวเราก็เอาฟูราดานมาหยอดเขาก็จะตายนะคะ ตัวเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ เขาก็จะตาย เราก็มาดู อันนี้ไม่ได้มา จริงๆแล้วว่าจะมาตั้งแต่วันสองวันแรกนี่น่าจะ 3-4 วันแล้วมั้งนี่ เพิ่งจะมาดู เพิ่งจะเข้ามาในสวนค่ะ พอดีติดงานก็เลยไม่ได้มาเนี่ย ลักษณะตัวเขาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ตัวปีกแข็ง ตัวร้ายสำหรับมะพร้าวค่ะ ก็มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่า บางคนปลูกมะพร้าวก็ ถ้าเจอตัวด้วงเจาะถ้าเราเห็นแล้วก็ฟูราดานหยอดเลยค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ซื้อตามได้ตามท้องตลาด แต่เห็นบางท่าน ที่เคยดูคลิปเขาก็จะใส่ลูกเหม็น ไว้ตามซอก แต่ก็อยู่ได้ประมาณ 2-3 เดือน 2-3 เดือนเราก็ต้องใส่ลูกเหม็นอีก นี่เราก็ต้องหมั่นตรวจเช็คเนี่ย ว่าถ้าสมมุติว่ามีตัวมาเจาะเราก็ต้องรีบใส่ เนี่ยค่ะ ก็เป็นอย่างนี้แหละ เราก็ต้องหาวิธีแก้กันไป ใครมีวิธีที่ ดีกว่านี้ วิธีป้องกันอะไรก็แนะนำมาได้นะคะ นี่สำหรับ <laughs> ชาวสวน เกษตรเสาะกราวค่ะ เกษตรมือใหม่ ก็เพิ่งจะทำสวนได้ก็ปีนี้ก็น่าจะครบ2 ปี ตอนนี้ก็น่าจะครบ2 ปีไม่เพิ่งจะครบ2 ปีนี่แหละค่ะที่ทำมา พอได้ที่ผืนนี้มาก็ ยังไม่รู้อะไรเลย เอามะพร้าวมาลงก่อนเลย ก็ยังไม่ทันได้ศึกษาปลูกมะพร้าวก่อนเลย100 ต้นก็รอดอยู่ประมาณ80 ต้น ปลูกไป100 ต้น ในเนื้อที่ อันนี้ก็เลย ไม่รู้ว่า ต้องปรับสภาพดินหรือว่าอะไรยังไงก็ไม่เคยปรับ เราก็มะพร้าวมาลงก่อนแล้วนี่พอมะพร้าวเขารอดปุ๊บเราก็ปลูกเพิ่มอีก เพราะว่าดินตรงนี้มันจะ เป็นที่แห้งแล้งเนาะไม่ค่อยมีฝน ฝนจะน้อย ปีหนึ่งเมื่อปีที่แล้วตก2 ครั้งแค่นั้นแหละค่ะ เราต้องมีน้ำก็เลยเมื่อต้นปีก็เลยได้ ขุดสระเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูสระที่ขุดเอาไว้สำหรับใช้ในสวนนะคะ อันนี้พื้นที่มันแห้งแล้งเราก็มีปลูก มะม่วงนี่แหละค่ะปลูกมะม่วงเสริม มะกล้วยแทรกบ้าง ฝรั่งแทรกบ้างแล้วแต่เราก็ว่า ไว้พอได้ทานค่ะ อันนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ นี่แหละค่ะก็พาเพื่อนๆมาดู ตรงที่ตัวด้วงเจาะที่ว่าถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูเมื่อครั้งที่แล้วอันนี้ก็พามาดูว่าตัวเขาตายไหมก็ตายค่ะ แต่ก็เจาะเยอะอยู่ มาเห็นตอนที่เขาเจาะเยอะแล้ว ก็รอเดี๋ยวเขาก็คงจะสร้างยอดใหม่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ